ไผสิไปไสน้อคันใดเมื่อสวัสดีจ้าสวัสดีครับ เอาคันใดเมื่อนี่
โอ้ยเดี๋ยวบ่กี้จะเคลียร์บ่นี่
อีนี่มันไปไส
พูดนั่งอยู่หน้าของน้ำผลปอมแปม
เพิ่ม
เมียเถอะ
มันเมื่อย
เออถุงมาใหม่
เออ
พอคอยเอาน้ำใหม่แล้วเขาฟัง
เว้ยบ่กินแล้วปวดขากระดอก เอาไว้แม่มึง
พอเอาไปลงคุณจะไปลงอัน
เอาไว้แม่มึงกินโลด
คุณของโมกิไปลงเส้นเงี้ยพ่อบ้างไฟไปไหนบ้างไฟไปทำงานแล้วเหรอ
โอ้โฮ ตามกระเยิมเขานั่นแหละ
เยกีกินไหมชาเย็น
ไม่เอาไม่เอา
น้ำโคก
เลเล เล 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 เอากูเปิดมานำหามันสิช็อกแล้วมันยางหั่น
เอาอยู่ใส่ล่ะ
นี่ใช่ล่ะ
อ้าว
ไปไหม
เปอร์เล่เปอร์วันยางมา
เปิด
มาได้ยังไงเนี่ย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ไม่รู้ได้ไงว่าแม่อยู่ตรงนี้
อะยุ่มยามยุ่มยาม
มาได้ยังไง
เออ เออ มันนำหาแหมมันนำหามันยางมาพี่
ผมว่าอยู่คือได้ปล่อยมันแล่นอ้อมที่
มันเมื่อยมึงเนี่ย
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วยางมาสั่น
ผมว่าอยู่ว่าว่าแม่นเจ้าของมันอยู่นำหรือปล่อยแล่น
ขาเหียงเนาะไกลๆกันคือไกล
พี่คือบ่อยู่น้ำหนอ
เอาไม่ขายจริง
เมื่อย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เมื่อย
ออก
หอบแหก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 เลย
คือผมว่าอยู่นี่ปะ
มันไม่ได้ออกกำลังกายจักเทียเนาะ
เออ
พูนแล่นอ้อมไปพูนพูนไปฮอดบ้านใหญ่พูนแล่น
บ่ อ้าลูก
อยู่นี่คือสิเป็นที่สุดท้ายจังแล่นมา
แม่น
หรือว่าได้กินแนวกิน
ข้อยได้ยินแต่เสียงมัน เอออีเปิดคักข้อยว่าได้ยินเสียง คือผู้เฒ่ามึงแล่นน้ำลายแตกน้ำลายแตกฮะ
เหยียบเลยไปลูกไปอยู่รถเลยจ้ะเข้าห้องแอร์เลยจ้ะ
เออ
เดินมายังไงไม่อยู่กับยายบูดอะลูก
ก็ร้อยมาตั่วเนาะ
ปวดว่าไม่ใช่ปวดต้องหาไม่กันมีคน
บอสเลาไปไสสู
ไปเล่นบังไฟ
โอ้
ไปโปรโมทน้ำอยู่บ่
อืมๆ
บังไฟ
อ้าวเลาไปรถไผวะ
รถเสียนนท์
มาจอดหน่อยพี่ค่ะบ้านไล่สดหมู่บ้านมือแรกฟังค่ะ
สุดยอด
พวกการใจกับพี่น้องค่ะเมื่อนี้ไล่ไม่ค่ะ
ห้าหมื่นเลยไหมพ่อ จักสุ่มพ่อ
ยักทุ่ม
มื้อนี้
โอ๊ย แล้วแต่อารมณ์
วู้
หมู่บ้านนี่ร้อยร้อยเมียแล้วค่าไล่สดอยู่ ไล่มือแรกค่ะหมื่นสามร้อยสามพันเจ็ดร้อย
วันนี้ก็มาแล้วนี่
วันนี้ก็หมานแล้วนะคะ
ก็ถึงนอนตื่นสวยไง
เปิ
นี่
ยชอบจัด
ขอบคุณแม่กาโม่นะครับ
แม่กาโม่นะคะ ขอบคุณแม่กาโม่แม่กาโม่แล้ววัน แม่กาโม่แล้วบวชเรียงก่อนคมชลึกแสนหาเขาว่ามันบอกมันไม่
จักเหลวบ่ได้สอเขาปานนั้น
เป็นแสนไม่รู้ว่าแสนเท่าไหร่เห็นเอฟซีเพิ่นมาบอก
บรรยากาศดีบ่ทั้งพี่
บวชแม่มันก็บวชแต่นั่นมันไปพี่น้องการรุ่นเรื่องกันวันที่
โอ้ฝนเปิดฝนมาแล้วพี่น้อง
สิบสี่บ้างใช่ไหมคะคุณพ่อ
พาพ่อกันชัยมาดูที่ตรงนี้
สิของซอซื้อแล้วจ้ะ
ซอซื้อแล้วค่ะ
เออ
มันมีว่างอยู่แปลงหนึ่งตรงนั้น
เขาไม่ขายจ้ะ ถ้าขายซอก็ซื้อแล้วจ้ะ รอเขาขาย
หยอดมาไล่ต่ำค่ะพี่น้องคะขนาดมือแหลกยังเปิดหมื่นตอนนี้นะสิหยอดประมาณแปดหมื่นแล้วล่ะ
เอ้าวักเสาร์ไปใช้สูคือบ่เห็น
เช้ามาอยู่อะ
มาแล้วเนาะ
เอามันคือคือว่าสิบ่มาหาเฮาไง
บ่วักเสาร์เธอไปใส่
มื้อเช้าเฮาไปธุระ
นาน
ไปซื้อของแหม
โอ้มาเอิ้นหาก็บ่เห็นอ่ะพี่น้อง
คุณป้า
โอ๊ยโอ๊ย
ไปไหนค่ะ
เอา
บอยู่มันยานเสีย
มันย้านเด้
ลูกนั่งค่ะนั่งค่ะสวย
มันสิเป็นลมแล้วคูเปอร์หั่น
นั่งค่ะ
นึกว่าบอสอยู่บ่อยู่ติ
ไปเล่นบังบ่เป็นไปเล่นบังไฟไปเบิ่งบังไฟ ไปไปตัวกับนั้นค่ายอ่อนแล้วไปปักทุ่งค่ายอ่อนอยู่พุ่น
จวดบังไฟใครออก
จวดจวด
เออ
ว่าหันลมขึ้นดีๆอยู่แม่
มึงไหนมันเอาหาน้ำให้มันกินในเล่พุ่นน่ะ
ถ้วยเอาไว้ใส่แม่วะ
น้ำลายมันไอ้นี่น้ำมันเมื่อยเด้อห่ะ
แม่เอาถ้วยไว้ใส่
มันเมื่อยยาง
เออ
มันยางไปไกลเด้พูดแล้วมันยางไปหอดโดมพุ่นไหมแม่
ถ้วยยา
พุ่น
ก็มันอยู่ทั้งโซฟาแล้วมันกระโดดลงเนาะมันบ่อยู่นำแม่
ขาเหียนเหียนได้เลยมันยางไปได้ไกล
พุ่นน่ะนั่นเฮ้ย
เอาถ้วยไว้ใส่เนาะ
เฟ้อ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
กินน้ำกินน้ำลิ้นหอยแล้วลิ้นหอยแล้ว
โอ้ยแม่บอกเลยหันแสดงมีคนมาถิ่มแท้เลยว่า
มันเมื่อย ลิ้นหอยแล้วลิ้นหอยแล้วเปิดเปิดลิ้นหอยแล้วเอ้ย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 ขั้นตาเลยพุ่นเลยพุ่นน่ะ
ขั้นตา เก่ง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 โอ้ยเมื่อยคักบ่ไหวแล้วเมื่อยคักเมื่อยคักมันย่านเสียงฟ้าอยู่อยู่แนวย่านน่ะ
แม่นบ่
ย่านเสียงฟ้าย่านเสียงมันกระโพกย่านเสียงบังไฟ
มาอยู่มาอยู่เฮียนนั่นเฮาน่ะมันมันยานฟ้าน่ะมันแล่นตามหมดต้นม่วงมันบ่ฮู้หม้องสิไป
ย่านเสียงลูกโป่ง แมนมันย่านเสียงฟ้า
บ่ฮู้หม้องสิไป
มันเสียงฟ้ามานี่เขาบ่ได้อยู่น้ำข้นก็คือสิแบบสั่น
เออเอา
อืม
กิน
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
กินซะ
อืมพุ่นน่ะ
หิวน้ำหิวน้ำ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะหิวน้ำแล้วมันไกลเนาะ
เออมันก็สิคือคนตัว
เสื่อมเฮากันมันขาเหียนเนาะ
พุ่นน่ะ
มันก็สิย่างประมาณกิโลหนึงอะนะในในสัดส่วนของมันนะ
เปอร์หิวนะครับโอ้ย
เก่งเก่งเก่ง
รถบัสคันไหนมาอีกนะ
มันปวดโอ้ปวดกับบ้า
มันมันรถบัสเฮาตลอด
ฉันหน่อยก็มันแพ้ไม่ไปซ้อม
บรรยากาศ
กินห้อง
บอสโจยมนินทร์
ออกแปดแปดตัวนี้งวดมั้ง
รถเราบ่ ออกแปดแปดนะครับแปดแปดถูกกันสนั่นหวันโอ้แตกซ้ายแตกขวาอยู่รถแล้ว
บ่มีเวลาไปเข้มใส่ตลอด
ไฟมันแบบมาตรฐานเนาะ
พอพอการใช้มากก็บ่เห็นบอสค่ะบอสบ่บ่อยู่บอสไปอั่นกับพ่อนนท์ไปโปรโมตหนังคายอ้อบ้านหลังนี้นี่
บ้านยายบูด
บ้านยายบูดค่ะ
นี่ก็กลับไปนอนละไปพับผ้าละขอบคุณน้องป้องปายสุคู่สุคน
บ่ตกดอกพ่อเบิ่งทรงแล้ว
บ่ตกมันห้องซื่อ
ไม่แรงหรอกเฮานี่ล่ะวะพอความคิดแต่เฮาพอเฮาไปแม่แรงฝนกับย่านแล้วฝนบ่ตก
ขอบคุณพี่น้องป้องปาย ช่องการจันทร์ผลผู้แรงพอกันครับแรงพอกันนะครับ
เจ้าพี่อะมาพอ
อีป๊อปแป๊ะนี่มันโง่อีหลีเนาะ
ฮะ
กูมีรถตู้กูขี่รถตู้ตั่ว
โอ้เดี๋ยวทำไมขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ
มันโง่บ่จะขี่รถหยังมาพ้อมันว่ะทีหลังอะ คิดก่อนค่อยถาม
เอาก็เห็นรถตู้จอดตรงนี้
อู้เจ้าขี่รถหยังมาพ้อพะนะโง่บ่
แต่เห็นมอเตอร์ไซค์คันนี้
คำคำถามแบบไม่อยากตอบเลย คำถามแบบ
คำถามที่มีให้เกียรติคำตอบมากเลย
โง่ โง่มากเลย ก็ก็รู้อยู่ว่ามีรถคันเดียวขี่รถอะไรมาพ้อน่ะ
ไว้บัดใจพ่อไปยืมรถมาเย็นนี่
โอ้ เพิ่นสิยืมเฮ็ดหยังผมแม่นคนยืมของคนปานนั้นแม่นมักยืมของคนปานนั้นอะพ้อกันคลิปหน้าเลยครับ สวัสดีครับอือ
ถ้ากินบ่หมูกระทะ